สวัสดีครับ ถึงเวลาของข่าวกีฬานะครับ วันนี้มาเริ่มกันที่การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 31 จันทบูรณ์เกมส์ครับ เริ่มแข่งขันกันเย็นนี้นะครับ มาติดตามรายละเอียดกับคุณธีรัตน์โพพานิชกันเลยครับ
ครับมาที่จังหวัดจันทบุรีนะครับข้างหลังผมนี่ก็คือสนามกีฬากลางจังหวัดจันทบุรีนะครับซึ่งตอนนี้มีความพร้อมเกือบ 100% แล้วนะครับที่จะใช้ในพิธีเปิดกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 31 หรือว่าจันทบูรเกมในวันพรุ่งนี้นะครับความเคลื่อนไหวของกีฬาเยาวชนแห่งชาติวันนี้เป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ ครับไปเริ่มกันที่ขบวนของไฟพระฤกษ์กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งนี้นะครับโดยนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้เข้ารับพระราชทานไฟพระฤกษ์ตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจากนั้นได้ร่วมฉลองไปยัง 10 อำเภอทั่วจังหวัดจันทบุรีเลยนะครับและวันนี้ก็วิ่งเข้ามาเฉลิมฉลองกันที่อำเภอเมืองจันทบุรีก่อนจะนำไปจุดในกระถางคบเพลิงในพิธีเปิดในวันพรุ่งนี้ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากจังหวัดจันทบุรีเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับ และวันเดียวกันครับคณะกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขันได้ประชุมเตรียมความพร้อมแจ้งกำหนดการและก็การประสานงานต่างๆเพื่อให้เกิดความพร้อมมากที่สุด และช่วงบ่ายครับนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนายมนตรีชัยพันธ์รักษาการผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยได้ร่วมเปิดศูนย์ข่าวหรือว่า Press Center กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งนี้ส่วนการซ้อมพิธีเปิดการแข่งขันนะครับเมื่อวานนี้มีการซ้อมใหญ่นะครับเป็นการซ้อมแบบเต็มรูปแบบเลยทีเดียวมีนักเรียนนักศึกษาเกือบ 2,000 คนเข้าร่วมการแสดงซึ่งบรรดานักแสดงทุกคนนั้นก็บอกว่าตั้งใจแสดงอย่างเต็มที่นะครับแต่ว่ายังอุบเอาไว้อยู่นะครับว่าความสวยงามเป็นอย่างไรครับ
ก็อยากให้ ทุกคนนะคะได้มารับชมนะคะแต่ว่าขอยังไม่บอกนะคะ ขอปิดเอาไว้ก่อนค่ะ เพื่อเป็นการ เชิญชวนนะคะ อยากให้มาชมอะค่ะ
ส่วนไฮไลท์อยู่ที่พิธีจุดไฟในกระถางคบเพลิงนะครับซึ่งครั้งนี้นี่มีนักกีฬาทีมชาติไทยซึ่งเป็นชาวจังหวัดจันทบุรีนะครับอย่างอิดจันหรือว่าอิสรากะชัยวงศ์นักสนุกเกอร์ทีมชาติไทยและก็ลักษิกาคำขำนักเทนนิสหญิงทีมชาติไทย เป็นผู้วิ่งและก็จุดคบเพลิงนะครับ
ก็เหลือในเรื่องของสิ่งเล็กน้อยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การจัดตั้ง ที่พักกรรมการนะครับการจัดที่พักนักกีฬาในสนามแข่งขันอีกเล็กน้อยนะครับ
ทางเจ้าภาพเขาบอกว่าเป็นเรื่องของภูเขาไฟด้วยนะครับจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนก็ต้องรอชมกันในวันพรุ่งนี้นะครับและวันพรุ่งนี้เช่นกันนะครับมีชิงเหรียญทองกันด้วยครับจาก4ชนิดกีฬาจังหวัดใดจะได้เหรียญทองเป็นจังหวัดแรกนั้นต้องคอยลุ้นกันนะครับและผมจะรายงานเข้าไปอีกครั้งครับช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ